ไม่เคยมีดวงกับความรักซะเลยรักใครที่ไรเขาก็ทำเฉยๆไม่เคยมีดวงกับความรักสักทีนานแค่ไหนที่ต้องเป็นอย่างนี้
ว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้น ลำดับแรกต้องเก่ง
อย่าทำตัวอีโมได้ปะวะ
แต่ปัจจุบันความเก่งอย่างเดียวไม่เพียงพอ เรามีสีเสื้อมงคลประจำวันมาบอกต่อกันว่าวันนี้คุณควรใส่เสื้อสีอะไร สีมงคลด้านการเงินวันนี้ คือ สีเหลือง สีกาลกินี คือ สีแดง หากรู้ดังนี้ คุณลองปรับเปลี่ยนการใช้สีเสื้อในชีวิตประจำวันของคุณดู เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น
ดิวทำไมวันนี้มึงใส่เสื้อสีเหลืองวะ
หยิบตัวไหนได้กูใส่ตัวนั้นแหละ ฮัลโหลแม่ ใช่เหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
เป็นไรวะ
แม่กูถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เชี่ยจริงปะ
เนี่ย ตรงกับป้ายทะเบียนแม่กูเลย
เชี่ยโชคดีสัตว์
กูไปแล้วนะ
สีมงคลด้านการเงินวันนี้ คือ สีเหลือง สีกาลกินี คือ สีแดง สีกาลกินี คือ สีแดง สีกาลกินี คือ สีแดง สีมงคลที่ช่วยเสริมเรื่องมนตรีมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ คือ สีฟ้า
คุณคุณ ของคุณไหมครับ
เฮ้ยพี่โหถ้าไม่ได้พี่ผมแย่เลยอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับ
สีมงคลด้านหน้าที่การงาน คือ สีดำ
ตั้งแต่กูใส่เสื้อตามสี
No more bad luck for you
ประจำวันนะชีวิตกูแม่งดีขึ้นมากจริงๆด้วยเว้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สีมงคลเสริมความปลอดภัย คือ สีส้ม
ลายอะไรก็ได้สีส้มขอห้าตัวด่วนๆเร็วๆนะมึง
สีมงคลเสริมดวงเรื่องความรักในวันนี้ คือ สีเขียวสะท้อนแสง คนโสดทุกคนเตรียมตัวให้ดี วันนี้คุณจะเจอเนื้อคู่
ขอโทษนะครับ ชื่ออะไรเหรอครับ
ไม่เคยมีดวงก็คมรักซะเลยรักเคยที่ไรเขาก็ทำที่ฉัน
น้องเฮียอะไรเนี่ย กูกำลังสงสัยว่าเขาเดินหนีกูไปเพราะอะไรวะ
ก็มึงเข้าไปจีบเขาแบบนั้นอะเป็นกูก็กลัว มึงเลิกคิดมากได้แล้ว บางอย่างมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงเสมอไปนะเว้ย มึงลองคิดดูดีๆนะ ว่าที่ผ่านมา มันเป็นเพราะดวงช่วยมึง หรือว่าเป็นเพราะมึงอ่ะช่วยตัวเอง กูกูหมายถึงว่าที่มึงบอกว่ามึงดวงดีอ่ะ กูว่ามันเป็นเพราะตัวมึงเองมากกว่า
สีมงคลเสริมดวงเรื่องความรักในวันนี้ คือ สีเขียวขนนกยูง สีกาลกิณี คือ สีแดง
เฮ้ยขอโทษครับเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ค่ะ